รู้จักกันด้วยค่ะ
ใสมากพี่เจี๊ยบ
อุ้ยอันนี้ใช่
น้องเซนหรือเปล่า
ใช่โอ้โห เก่งมากนำทีมมาด้วยหนุ่มเซฟ
น้องเซน
ศุภพงษ์นะคะ บิลลี่พัชนนท์เซ้งวิชัย
ใสพุ่งอืม
และเซอร์ไพรส์ปฐิกรน่ะมาสวัสดีขออภัยค่ะ ปิธิกรนะคะ มาสวัสดีปีใหม่แฟนๆ ช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับพวกเราด้วยต้องบอกว่า
ค่ะ อื ม
น้องๆแต่ละคนเนี่ยก็คือความสามารถครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องร้อง
ค่ะ
เต้นเล่นละครทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ น้องๆก็ฝากความเป็นห่วงมาถึงทุกคนด้วย ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เจอน้องๆเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะคะ สามารถติดตามได้ทางงานออนไลน์นะคะ แล้วก็ อินสตาแกรม ของน้องๆทุกคนเลยค่ะ
คุณบูบูชาจะแอบถ่ายน้องเซนจากหน้าจอตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
เพื่อนน้องสาวดิฉัน
โอ
เออ คือแบบสายเห็นตั้งแต่เด็กๆไงเออเดี๋ยวนี้
้ อ๋อเป็นลูกเป็นหลานเงี้ยเหรออืม
แชร์เป็นลูกเป็นหลานโตแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมเซ้นต์ ศุภพงษ์ครับ น้องๆหลายๆคนก็จะมีทักษะในเรื่องของเต้นเผื่อช่องเจ็ดสนใจอยากให้พวกเรามาโปรโมทนะครับ รายการหรือว่าละครน้องๆยังว่างนะฮะคิวว่างติดต่อได้ ผมก็ว่างเช่นเดียวกันนะ <laughs> ติดต่อมาเล่นได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นไลฟ์กันแทน เจอกันแบบเจอกันแบบว่าในตามงานเนี่ยน้อยลงใช่ที่จะมีแบบอีเวนต์เป็นทริปหรือว่าเป็นเป็นแบบงานคอนเสิร์ตเอง fan meeting เองมันเริ่มที่จะแบบว่าจัดไม่ได้ครับผมในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับผมด้วยความห่วงใยจากพวกเรา Idol Factory ครับ